สวัสดีครับ เช้าอีกวันหนึ่ง <laughs> นี่วันนี้มีต้มแซ่บไก่ครับ แล้วก็มีผักนะ แล้วก็มีนี่ครับเป็น เป็นเหมือน น้ำตกตีนไก่อะนะครับ เป็นน้ำซุปนะ เดี๋ยวเอาไว้ข้างนอก อ้าววันนี้ลืมเอาตะเกียบมา เนี่ยเป็นตีนไก่อย่างนี้ แล้วก็มีเนื้อมีผักไปเปื่อยเนาะ อันนี้มันเป็นน้ำซุป น้ำซุป น้ำซุป ไม่มีผ้าเลย มาครับมากินข้าวด้วยกันเนาะ มันเปื้อนอะ ไม่เป็นไรวางมาข้างนี้กัน มันเปื้อน มันเปื้อน มาครับ ต้มแซ่บเปรี้ยวๆเลยนะ วันนี้มีแต่ของเป็นน้ำๆนะ อืมเช้าๆต้องเน้นผักครับ หลายๆน้องๆหลายคนโรงเรียนก็เริ่มปิดแล้วเนาะ ก็ถือว่าเป็นเวลาพักผ่อนของชีวิตนะครับ <laughs> เพราะว่าจริงๆเราไปโรงเรียนอะเหมือนเราเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเหมือนบ้านอีกหลังนึง แต่บางคนก็ไม่ได้คิดอย่างผมนะ ที่ผมคิดอย่างนั้นคือบางทีเราอยู่เราอยู่โรงเรียนเยอะกว่าบ้านอีกอะเนาะ ยิ่งโตยิ่งอยู่โรงเรียนเยอะกว่าบ้านนะครับเนาะ เราก็จะผูกพันมาก คิดดูดิว่าถ้าสมมติเราเรียนปริญญาตรีปริญญาโทอย่างเงี้ย เราไม่ต้องเรียนปริญญาตรีเรียนแค่ปวส ปวชอย่างเงี้ย เราก็เรียนสิบกว่าปีแล้วนะ สิบ สิบห้า สิบเจ็ดปีแล้วนะ เราเรียนเหมือนครึ่งชีวิตอะ <laughs> ครึ่งชีวิตอยู่ที่โรงเรียนครับ ก็ถือว่าเป็นเวลาพักผ่อนของชีวิตครับ โรงเรียนปิดเนาะไก่ตุ๋น หลายๆคนก็อาจจะทำงานพาร์ทไทม์เนาะ โรงเรียนปิดเทอม แต่ปีนี้ปิดไม่เยอะเนาะ ปิดแป๊บเดียว วันนี้วันนี้กินน้อยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะต้องไปออกกำลังกายนะครับ ก็เลยตักข้าวมานิดเดียว เป็นไงบ้างครับเมื่อวานผมลงคลิป ลงคลิปกินกุ้งย่างเนยไป มีใครชอบไหม ดอกเดซี่ อืม ลืมทำปกเลย ปกคลิป เราจะมาลองชิมว่ามันจะเปื่อยไหม หืม หลุดไปเลยครับ เคี้ยวได้เลย เปื่อยมาก อืม อันนี้อร่อยมากเลยน้ำซุปมันอะ เทไปเลยแล้วกัน อากาศก็เริ่มเย็นแล้วเนาะ ตอนคืนผมไม่ต้องเปิดพัดลมเลยครับ มันมันเย็นมากไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องเปิดพัดลมเลย ลืมเอาน้ำขึ้นมาบนห้อง อืม ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมลืมเอาน้ำมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อติดตามเราชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ฟังไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เพราะ ผมหิวน้ำ <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ